ครับ ต้นคลิปจะเป็นการเริ่มบ่อฟรีฟอร์มชั้นแรกนะครับ ชั้นที่1นะครับ ลึก 1 เมตร เมื่อเราได้แนวโค้งเว้าเดินแนวเรียบร้อยแล้วก็ขุดตามแนวนะครับ ตามแนวโค้งเว้า ให้เป็นรูป จากนั้นก็ลอกดิน ในระดับความลึก 1 เมตร คือชั้นที่ 1 ออกให้หมดนะครับ ลอกดินออกให้หมดนะครับ ข้างล่างแห้งรถ6ล้อสามารถลงไป ได้นะครับ ก็เราก็จะลอกชั้นนี้ออกให้หมด แล้วก็ทำขอบ ฟรีฟอร์มให้ได้ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ดูเรื่องทางขึ้นทางอะไรไว้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ติ่งแมคโครทุกท่านครับ ยังอยู่ที่หนองปลาหมอ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีครับ บ่อฟรีฟอร์ม 2 ชั้นครับ มี FC ถามมานานแล้วนะครับ ว่าบ่อ 2 ชั้นเนี่ยเริ่มชั้นที่ 2 เริ่มยังไง ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็บอกแล้วมัน แล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะครับ สำหรับอันนี้ลงชั้นที่ 2 ลงได้นะครับ ขุดไปเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูชานแต่บ่อนี้มันจะลักษณะมันจะยาวๆนะครับ เราก็ต้องมีการวางแผนตามหน้างานนะครับ แต่ก็เวลาลงชั้น 2 ก็แบบนี้ครับ อย่างอันนี้บ่อนี้นะครับ จะมีชาน 2 เมตรนะครับ ชาน 2 เมตร เราก็กะระยะออกมานะครับ เดินแนวออกมานะครับ ช่วงรอยรถเนี่ยจะพอดี2 เมตร 50 เท่ากับขอบบ่อก็จะต้องมาอยู่ ขอบในของรอยนอกนะครับ นี่นะครับ นี่รอยใน นี่รอยนอก นี่ขอบบ่อก็อยู่นี่ เราก็จะมาเดินเทียบแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เดินแนวไปก่อนหนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเดินเทียบแบบนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้ก็ล้วงลงไปได้เลยนะครับ หรือจะโรยปูนขาวก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลย แต่อันนี้ผมจะ มีทางขึ้น2ทางเพื่อสะดวกในการขนดินนะครับ อย่างด้านนี้ก็เอาขึ้นทางนี้ เพราะว่าเราจะเอาดินไปทำถนนทางนี้นะครับสำหรับดินชั้นล่างนะครับ ถ้ามัน ขึ้นทางเดียว เราก็จะวิ่งอ้อมนะครับ นี่นะทางนี้ก็ขึ้นได้นะครับ ทางนี้ก็เผื่อขึ้นโคกถมที่นะครับ อยู่ทางนี้นะครับรถจะได้ไม่ต้องวิ่งอ้อมนะครับ บ่อฟรีฟอร์มมันต้องถ้าเป็นบ่อ2ชั้นมันต้องทำกันไว้ก่อนนะครับ ด้านหนึ่งทำกันขอบนะครับ ลอกไปชั้นหนึ่งก็เป็นขอบไปเลยนะครับ จากนั้นก็มาลงชั้น2ครับ แล้วแต่การวางแผนของการทำงานนะครับ เพื่อจะประหยัดเพื่อจะ save หนีฝุ่นก็หลายอย่างนะครับหนีฝุ่นด้วย <laughs> นะมันต้อง วางแผนเอาหลายๆอย่างนะครับ slope ต่อ slope เอานะครับ แต่ถ้าคุณต่อ slope คุณก็ควรรู้ตัวของคุณว่า คุณถนัด slope ด้านไหนคุณถนัด slope แบบไหนก็พยายาม ไปปิดบ่อ นะครับปิดบ่อหรือว่าเก็บบ่อเนี่ยในแนวที่คุณถนัดนะครับมันจะได้ไม่เกิดปัญหา นะครับคือในหัวของคุณเนี่ยมันต้องจบอ่ะ <laughs> มันต้องจบแล้วก็จบแบบที่เราถนัดด้วยนะครับคือเราต้องคิดไว้ทั้งหมดแล้ว นะครับ แล้วก็วางแผน นะครับแล้วก็ลงมือนะครับ มีแนวมีอะไรให้ดีเดี๋ยวก็ จะมีเดี๋ยวให้ผมเริ่มขุดนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มขุดนะครับ ครับนี่นะครับเริ่ม ไม่ใช่เริ่มแล้ว <laughs> ล้วงลึกลงไปแล้วนะครับชั้นที่2นะครับ แล้วก็ ทีแรกผมกะจะ slope ลง ตูดบุ้งกีนะครับ แล้ว <laughs> บ่อมันแคบนะครับ ทางโน้นก็เลยต้องปัดเอานะครับ ทางนี้ก็ได้ตูดบุ้งกี อันนี้เว้นชานเหลือประมาณ2เมตรครับเพราะว่าบ่อแคบนะครับ เว้นชานกว้างก็ยิ่งแคบไปใหญ่ เจ้าของก็ไม่ต้องการบ่อกว้างนะครับนี่นะครับ ผมจะเดินรอย จะเห็นนะครับ จะมีรอยนะครับ ดินลึกลงไป เป็นดินละเอียดครับโหอย่างนี้ถมที่ไม่ค่อยออกนะครับเป็นดินป่นนะครับ พอละ มันแน่นแต่เวลาตักแล้ว เอ้ยเวลามันแตกแล้วมันป่นไปเลยนู่นนะครับทำถนนอยู่ทางนู้นนะครับ ถมไม่ค่อยออกไม่ใช่ดินก้อนนะครับ ไม่เหมือนชั้นบนชั้นบนเป็นก้อน อันนี้ความลึกก็ประมาณ2เมตรนะครับ ลึก2เมตรนะเดี๋ยวผมพาไปดู แนวเดินนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเดินไว้ขอบนอกนะครับ เดินลอยไปก่อนหนหนึ่งตามโค้งเว้าไปเลย แล้วก็มาเทียบอีกทีหนึ่งเอา แท็กไว้นอกนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าผมเดินลอยไปก่อนหนหนึ่งอ้าวตรงนี้รถ6ล้อเหยียบรถ6ล้อเหยียบ นะแล้วเราก็เอาแท็กเทียบ ข้างอีกทีหนึ่งโค้งเว้าตามไปเลย ช่วงแรกผมได้มีทางขึ้นไว้2ทาง ทางนู้นทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางนี้ทางหนึ่งนะ ตอนโน้นทางโน้นเก็บไปแล้วเหลือทางเดียวแล้ว มันต้องวางแผนไปเรื่อยนะครับเพราะโค้งเว้า มันยากกว่าบ่อเหลี่ยมตรงที่ว่าบ่อเหลี่ยมมันขึ้นทางไหนก็ทางนั้นเลย แต่บ่อโค้งเว้านี่ มันต้องมาหาทางขึ้นเอานะครับ <laughs> แล้วแต่สถานการณ์นะครับ หามุมจบเอา นี่ครับอ๋อตอนนี้ก็จะได้ดินอีกเยอะอยู่ แต่ก็โค้งเว้าเยอะซิกแซกเยอะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับดินอาจจะใกล้เคียงหรืออาจจะขาดเหลือนิดหน่อย อันนี้ก็ต้องเก็บชั้นนี้ให้หมดก่อนนะครับ เก็บชั้น1 เมตรนี้ให้หมดก่อนนะครับแล้วถึงจะเอารถเดินแนว นะครับ รถเดินแนวตามขอบตีน slope ขอบล่างเลยที่เราทำไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะขุด ทำความลึกลงไป ทำความลึกลงไปให้ได้นะครับ ถึงจะ จบที่บ่ออ่ะ แล้วของมาเที่ยว <laughs> อ่ะโอ้โหเดี๋ยว หามาต่อคลิปให้จบก่อนนะครับ <laughs> โอ้โหฝนถล่มอยู่2 วัน 2 วัน 3 วันนี้นะครับโอ้โหดูน้ำดิ <laughs> จากเริ่มต้นไม่มีน้ำนะโอ้โหทำคลิป หาจบคลิปไม่ได้เลย อันนี้ก็วนกลับไปแล้วนะครับทีนี้ก็จะเหลือตรงที่แคบแล้วก็ไปกว้างใหม่ตรงนู้น แต่ว่าเจอฝนครับเจอพายุเข้า นะเดี๋ยว <laughs> สงสัยต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับ ให้ มันแห้งสักหน่อยนะครับตอนนี้ข้างบนเละหมดเลย นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงที่เกลี่ยวันนั้นวันอะไรมาฆบูชาทำบุญเสร็จแล้วก็มาเกลี่ย มาเกลี่ยไว้แล้วก็ตกมาซ้ำอีก หมดเลยเละเลยนะครับ ทางเข้า เดี๋ยวทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะครับเพราะนี่ไม่ใช่หน้าฝนนะครับ ไม่ใช่หน้าฝนนะมันพายุเข้าเดี๋ยว ตอนนี้เรากั้นน้ำไว้เกือบรอบแล้วนะครับเหลือด้านนี้หน่อยหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นคลอง แต่เดี๋ยว ก่อนจะย้ายรถออกต้องมาบล็อกน้ำไว้ชั้นหนึ่งนะครับแต่ก็กันไว้ครับเผื่อไว้เผื่อน้ำซึมเข้า แต่ตรงนี้ตากสัก วันสองวันนะครับ ก็รถน่าจะวิ่งขนดินได้นะ ตรงนี้จะเป็น ถมโคกปลูกบ้านแล้วนะครับ ตรงนี้ครับโซนนี้นะครับ โคกปลูกบ้านนะครับ เอาเป็นว่าจบคลิปก่อนนะครับ โอ้โหหาเวลามาตัดต่อนะครับ ฝนตก <laughs> เดี๋ยว โค้งเว้าต่อไปจะชั้น2ต่อไปก็จะเป็นอันนู้นครับ เดี๋ยวลอกชั้นบนออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ ทำชั้น2เดี๋ยวก็จะมามีคลิปมาอีกนะครับ <laughs> ฝนฟ้าไม่เป็นใจเลยนะครับ ผม ติ่งแมคโครลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะมาบอกวิธี อะไรอีกนะครับ ฝากติดตามติ่งแมคโครด้วยนะครับ สวัสดีครับ